สวัสดีครับก่อนเจ๊
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไอ้
ไฮ
ไอ้
<laughs> ใส่ชุดอะไรนั่นฮะ โอ้นู่นของเล่นอะไรนู่น ยังแดดอยู่เลย ไปวิ่งหรือน้ำพี่ชง โอ้โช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 ไปเดินเดินจ๋าพาเดินแล้วนั่น จับมือจับมือกัน จับมือกันโอเคเอาไม่จับ ดอกไม้อ้วนมีดอกไม้ด้วย นู่นน่ะ ว้า <laughs>
ร้อนเล่นไม่ได้หรอก
อากาศยังร้อนอยู่เลย เดินลงเดิน